สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันวันนี้นะครับเช้าวันพุธที่ 15 พฤศจิกายน 2566 นะครับก็เข้าสู่กลางเดือนพฤศจิกายนแล้ว แล้วก็เมื่อวานนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 นะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศในเรื่องของการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการในปี 2566 ครับก็เริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับในส่วนของการเข้าสู่ฤดูหนาว แต่ว่าสำหรับวันนี้ในประเทศไทยนะครับยังคงต้องเฝ้าติดตามในส่วนของสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับโดยที่ถ้าเป็นทางด้านโซนตอนบนของประเทศเนี่ยอุณหภูมิเริ่มที่จะลดลงนะครับโดยเฉพาะทางด้านโซนอีสานตอนบนช่วงเช้าก็จะมีลมหนาวโชยมาลมเย็นโชยมานะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันโซนภาคใต้นะครับถ้าดูจากกลุ่มเมฆฝนตอนช่วงเช้านี้จะเห็นว่ากลุ่มภาคใต้นะครับภาคใต้ มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็เป็นฝนที่ตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันแล้วเพราะฉะนั้นระวังน้ำท่วมฉับพลันนะครับในส่วนของภาคใต้แล้วก็ที่สำคัญก็คือน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคอื่นก็ เริ่มที่จะมีอากาศเย็นเดี๋ยวเช็คอากาศเช้านี้นิดนึงท่านผู้ชมในส่วนของการเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วง วันแรกๆนะครับก็ถ้าเช้านี้นะครับประมาณ6 โมงเช้าเนี่ยแถวตอนบนของประเทศก็อากาศเริ่มเย็นลงนะครับแถวเชียงใหม่ก็ประมาณ22องศานะครับแม่ฮ่องสอน20องศาเซลเซียสนะครับเชียงราย21องศา งาว22องศาเซลเซียสครับอมก๋อยนี่อากาศเย็นนะครับ17องศาเซลเซียส แล้วก็ในโซนจังหวัดเลยนะครับ22องศาเซลเซียสนะครับ เลย22ภูเรือนะครับอากาศกำลังดีนะครับภูเรือเลย29องศาเซลเซียสนะครับน้ำสมอุดร22องศานะครับนากลางหนองบัวลำพู21องศาเซลเซียส อำเภอเมืองอุดรธานี22องศาเซลเซียสนะครับสร้างคอมอุดร22นะครับ แถวหนองคายนี่22องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันนะครับบึงกาฬ22องศาเซลเซียสนะครับ นครพนม22องศาเซลเซียสสกลนคร22องศานะครับ ในส่วนของแถวขอนแก่นก็สูงขึ้นมานิดนึง23องศาเซลเซียสนะครับในช่วงเช้าวันนี้ กาฬสินธุ์23องศาเซลเซียสนะครับร้อยเอ็ด23องศานะครับ ไล่ลงมาข้างล่างก็เป็นชัยภูมิ24องศาเซลเซียสแถวมหาสารคาม24องศานะครับอุบลราชธานี24องศาเซลเซียส ศรีสะเกษ24องศานะครับขุขันธ์24กันทรลักษ์24เดชอุดม24นะครับสุรินทร์24องศาบุรีรัมย์นางรองโนนดินแดงบุรีรัมย์นางรอง23องศาเซลเซียสนะครับโนนดินแดง22นะครับคอนบุรีโคราช23นะครับ อำเภอเมืองโคราช24องศาเซลเซียสบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิ23ชัย หนองไผ่เพชรบูรณ์24นะครับ นี่คืออุณหภูมิเช้านี้แล้วก็ในโซนภาคเหนือนะครับไปไล่ดูภาคเหนือตอนบนแถวอำเภอปายนะครับอุณหภูมิต่ำนะครับ18องศาเซลเซียสเชียงดาวเชียงใหม่20องศาเซลเซียสชัยปราการเชียงใหม่19องศาเซลเซียสนะครับเชียงราย21องศาเซลเซียสอำเภอพานเชียงราย20องศาเซลเซียส อำเภอเชียงคำ21 องศาเซลเซียสนะครับ พะเยา 21 องศาเซลเซียส ปัวน่านนี่21 20 19 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิอากาศกำลังดีนะครับ น่าน 21 องศาเซลเซียสนะครับงาว 22 อำเภอ2นะครับ 22 องศาเซลเซียสลำปาง 23 นะครับ ลี้ลำพูน 21 นะครับแพร่ 23 องศาเซลเซียสนะครับ แถวอุ้มผางแถวแม่สอด อุ้มผาง 20 องศาเซลเซียสพบพระ 22 องศานะครับแม่สอด 21 องศาเซลเซียส อมก๋อย 17 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็แถวทองผาภูมิ 23 องศาเซลเซียสนะครับไซโยกกาญจนบุรี 24 องศาเซลเซียส แถวอุทัยธานีนครสวรรค์ภาคกลางโซนนี้อุณหภูมิยังสูงอยู่นะครับ 25 องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือภาพรวมของอุณหภูมิในช่วงเช้านี้โคราชแถวปากช่อง อากาศกำลังดีนะครับ 22 องศาเซลเซียสนะครับ ก็เป็นกลุ่มในส่วนของอุณหภูมิในช่วงเช้านี้เป็นวันที่ 2 ของการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับ ในขณะเดียวกันภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับต้องเฝ้าระวังเดี๋ยวเรามาดูโมเดลในส่วนของแนวโน้มการเกิดฝนวันนี้นะครับ นี่นะครับช่วงเช้าเนี่ยภาคใต้ตั้งแต่แถวหัวหินนะครับหัวหินประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานบางสะพานน้อยชุมพร สวีหลังสวนท่าชนะสุราษฎร์ธานี นาสารบ้านนาสารอำเภอพระแสงฉวางพนมอำเภอสิชลนครศรีธรรมราชดอนสักท่าศาลา ทุ่งสงแถวระโนดสงขลานะครับชะอวด สงขลาจะนะสงขลานาทวีฝนถล่มหนักนะครับควนโดนสตูลนะครับนี่คือในช่วงเช้านี้นะครับมีฝนตกถล่มหนักในช่วงเช้าในโซนภาคใต้ในขณะที่โซนทางด้านตอนบนของประเทศอากาศเริ่มเย็นลงนะครับแต่ในโซนภาคใต้นี่ต้องเฝ้าระวังนะครับในส่วนของฝนหนักนะครับ เดี๋ยวไปดูสายๆวันนี้นะครับประมาณ 10 โมงวันนี้ ช่วงเวลาประมาณ 10 โมงนะครับ นี่นะครับในโซนของ แถว ภาคใต้นะครับแถวหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับ แถวหัวหินปราณบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ แก่งกระจานทับสแกบางสะพานบางสะพานน้อยท่าแซะสวีแถวนี้นะครับประมาณ 10 โมงยังคงมีฝนถล่มหนักต่อเนื่องนะครับหลังสวนท่าชนะสุราษฎร์ธานีดอนสัก สิชลท่าสารานะครับนครศรีธรรมราชฉวางชะอวดพัทลุงนะครับระโนดสงขลา นะครับก็ช่วงสายมีฝนนะครับเช้านี้ก็ยังคงมีฝนอยู่แล้วก็ต่อเนื่องไปถึง ช่วงสายนะครับมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับไปดูประมาณเที่ยงนะครับ เที่ยง นี่นะครับช่วงเที่ยงนี่จะเห็นว่าภาคใต้มีฝนนะครับในขณะเดียวกันโซนภาคเหนือด้านตะวันตกก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับแถว แม่ฮ่องสอนแถวเชียงใหม่นะครับปลายขุนยวมเชียงดาวเชียงใหม่แม่แจ่มนะครับแม่เสรียงอมก๋อยอำเภอลี้ลำพูนนะครับตาก กำแพงเพชรนะครับอุ้มผางลานสักอุทัยธานีบ้านไร่ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วงเที่ยงนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้แล้วก็ภาคใต้นี่ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับตั้งแต่หัวหินลงมาในส่วนของ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้ฝนเยอะนะครับยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักอยู่ในโซนภาคใต้นะครับ พอช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายก็เนี่ยนะครับ มีโอกาสจะเกิดฝนมากขึ้นในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับนี่คือโมเดลประมาณบ่าย 3นะครับข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแถวขุนยวมเชียงใหม่นะครับขุนยวมแม่ฮ่องสอนอำเภอปายอำเภอเชียงดาวอำเภอเชียงใหม่อำเภอชัยปราการ ท่าสองยางแม่สอดนะครับจังหวัดตากอุ้มผางลานสักบ้านไร่นะครับ ไซโยกกาญจนบุรีสวนผึ้งราชบุรีนะครับมีโอกาสเกิดฝนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ช่วงบ่ายถึงค่ำยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่นะครับยังคงต้องเฝ้าระวังแนวโน้มเกิดฝนได้นะครับแล้วก็ในโซนทางด้านอีสานตอนล่างวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับแถวอุบลราชธานีศรีสะเกษ ขุขันธ์กันทรลักษ์เดชอุดมนะครับโซนนี้ช่วงบ่ายถึงค่ำมีโอกาสเกิดฝนนะครับแถวโนนดินแดงคอนบุรีนางรองนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ในโซนภาคใต้ก็ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงมาทับสแกบางสะพานบางสะพานน้อยชุมพร สวีหลังสวนนะครับท่าชนะ แถวคุระบุรีระนองตะกั่วป่า ท้ายเหมืองพังงาพนมนะครับ บ้านนาสารสุราษฎร์ธานีสิชลท่าศาลานครศรีธรรมราช ทุ่งสงชะอวด ระโนดพัทลุง ตรังสิเกานะครับย่านตาขาวควนเนียงสงขลาหาดใหญ่จะนะนาทวีนะครับสะบ้าย้อยปัตตานีปนาเระนะครับยะลาลือเสาะนราธิวาส มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้นะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับโดยเฉพาะในโซนภาคใต้ ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของสถานการณ์ฝนที่ตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของกลุ่มฝนประเทศเพื่อนบ้านนะครับจากประเทศกัมพูชานะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ยอาจจะเข้ามาเติมในส่วนของข้างในประเทศไทยได้นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับพอช่วงประมาณหัวค่ำนะครับฝนก็ยังมีโอกาสเกิดได้แถว โซนภาคใต้นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่นะครับในส่วนของโซนภาคใต้นะครับ ไล่ลงมาก็จะเป็นชุมพรนครศรีธรรมราชนะครับฝั่งนี้นะครับยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับในหัวค่ำนี้ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้ยังคงต้องเฝ้าระวังและก็เตรียมรับมือในส่วนของแนวโน้มฝนตกหนักได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของลมที่พัดปกคลุมในช่วงนี้จะเห็นว่า ลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับในวันนี้ก็ส่งผลทำให้ ในส่วนของประเทศไทยจะเริ่มมีอากาศเย็นลงก็เป็นไปตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์แล้วก็ประกาศในส่วนของการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ปีนี้อากาศจะหนาวน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็จะอยู่กับเราไปจนถึงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับตามการคาดการณ์ของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งก็คงต้องมาติดตามกันต่อไปแต่ในโซนภาคใต้นี้ในช่วงเดือน พฤศจิกาเดือนธันวานี่ยังต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนที่ตกหนักต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เมื่อมาดูในส่วนของโมเดลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนวันนี้นะครับภาคใต้นะครับ ภาคใต้หลายจังหวัดยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองนะครับ โอกาสเกิดฝนตกหนัก 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตรนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้นะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนะครับโอกาสเกิดฝนตกหนักได้ต้องเฝ้าระวังนะครับ แล้วก็ถ้ามาเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนสดในช่วงเช้านี้ก็จะเห็นนะครับว่านี่นะครับแถวอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์อำเภอทับสแก อำเภอบางสะพานฝนถล่มหนักนะครับบางสะพานน้อยท่าแซะชุมพรประทิวชุมพรนะครับเมืองชุมพรสวีชุมพรทุ่งตะโกชุมพรฝนถล่มหนักนะครับเช่นเดียวกับกระบุรีระนองนะครับโซนนี้แล้วก็ถ้าเป็นโซนภาคใต้ตอนล่างนี่นะครับแถวฝั่งอ่าวไทยนะครับ อำเภอสิชลนครศรีธรรมราชอำเภอท่าศาลาอำเภอพรหมคีรีอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชอำเภอปากพนังอำเภอเชียรใหญ่อำเภอหัวไทร อำเภอระโนดสงขลาอำเภอกระแสสินอำเภอปากพยูนพัทลุงอำเภอเมืองสงขลาจะนะสงขลานะครับ เทพาสงขลาแล้วก็ยะลังปัตตานีมายอปัตตานีเจาะไอร้องเมืองนราธิวาสฝนถล่มหนักนะครับ อำเภอปลายพญากระบี่เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกับอ่าวลึกกระบี่นะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้นะครับวันพุธที่14พฤศจิกายนขออภัยนะวันพุธที่15พฤศจิกายน2566นะครับเป็นข้อมูลอัปเดตขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ